อ่ะ ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาพบกับช่อง เอ็กซ์ ยู Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนเรื่องของการวิเคราะห์กราฟด้วย Priceaction นะครับ คลิปนี้นะครับจะใช้เวลาไม่นานนะครับ จริงๆมัน มันไม่ได้นานนะครับสำหรับการศึกษาเรื่องของการวิเคราะห์เนาะ จริงๆหลายคนเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจผิดว่าเรื่องพวกนี้มันต้อง ศึกษาเยอะนะครับ แต่จริงๆเรื่องที่คุณควรโฟกัสเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง และก็เรื่องของ mindset ไปโฟกัสพวกนั้นเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆนะครับ พอๆกับการวิเคราะห์กราฟเลย นะครับ ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องของการเทรดแบบ Priceaction นะครับ วันนี้ผมมาสอนวิเคราะห์เรื่องของ Priceaction Priceaction คืออะไร ง่ายๆนะครับ กราฟเปล่า นะครับ Priceaction คือกราฟเปล่า กราฟเปล่าในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ตีเส้นอะไรเลย นะครับ เออ นะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ ไม่ได้ anti เรื่องของการใช้ indicator นะครับ ถ้าสมมุติว่า คุณใช้อะไรแล้วมันง่ายกับชีวิตคุณนะคุณก็ใช้ไปนะครับ มันจะเป็นผลดีมากกว่า ถ้ามันไม่มีผลเสียอะไรนะครับ อ่า แต่หลักๆในการวิเคราะห์กราฟเปล่าเนี่ยก็ตีเส้นเป็นหลักนะครับ แล้วก็มองในส่วนของพฤติกรรมของราคา นะครับ คิดว่าน่าจะพูดประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีนะครับ คลิปนี้ง่ายๆ มา โอเคนะครับ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนนะ สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนสำหรับการวิเคราะห์เนี่ย มันจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สี่ หัวข้อ นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ หัวข้อ หัวข้อแรกนะครับ แน่นอน เราวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของกราฟ คุณต้องรู้ว่าปัจจัยใดบ้างที่มันมีผลต่อการเคลื่อนที่นะครับ ข้อที่สอง นะครับ ความหมาย และประเภทของกราฟว่ากราฟเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรนะครับ และก็มันมีประเภทใดบ้าง นะครับ ข้อที่สามนะครับ คือ รูปแบบการเคลื่อนที่ของกราฟ นะครับ รูปแบบการเคลื่อนที่ของกราฟเนาะ ว่ากราฟเนี่ยมันมีรูปแบบการเคลื่อนที่แบบไหนบ้างนะครับ สุดท้ายนะครับ แนวรับแนวต้านของกราฟ อ่า แนวรับแนวต้านของกราฟนะครับ ว่าการหาแนวรับแนวต้านเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แนวรับแนวต้านมันคืออะไร นะครับ ตรงนี้ก็จะพูดให้เข้าใจทั้งสี่หัวข้อ ถ้าคุณเข้าใจทั้งสี่หัวข้อนี้แล้วก็นำไปปรับใช้กับกราฟนะครับ แค่นั้นก็ สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับ อ่ะ อ่ะเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อราคา มันมีอะไรบ้าง พูดอย่างนี้ก่อน ปัจจัยเนี่ย มันจะมีเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับ ปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยพื้นฐานคืออะไร ปัจจัยพื้นฐานนะครับ มันคือสิ่งที่ทำให้กราฟเคลื่อนที่ อย่างรุนแรงตามสภาวะเศรษฐกิจ อ่า อย่างรุนแรงตามสภาวะเศรษฐกิจซึ่งมันมีหลายปัจจัยด้วยกันเช่น สภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับ นโยบายทางการเงินนะครับการประกาศตัวเลขต่างๆและปัจจัยอื่นๆปัจจัยอื่นๆเช่นพวกภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับการก่อการร้าย น้ำท่วมหรือพายุถล่มอะไรพวกนี้คือปัจจัยอื่น ซึ่งแน่นอนนะครับปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำให้กราฟเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างรุนแรงถ้าใครโฟกัสข่าวหรือว่าเทรดข่าวก็จะทราบดี แต่แต่นะครับคุณมองได้แค่ ผิวเผิน อ่ะหรือว่าภาพรวมใหญ่ๆซึ่งมันจะไม่เหมาะกับการเทรด แบบที่เราเทรดอยู่ อ่าเพราะอะไรเพราะว่า ไอ้เรื่องพวกนี้ ถ้าคุณไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์จ๋าๆเนี่ยหรือแม้แต่นักเศรษฐศาสตร์เองเนี่ยคุณก็ไม่มีทางรู้เลยนะครับว่า มันจะออกมาในทิศทางไหนคุณได้แค่ วิเคราะห์ในระดับของ มาโครเท่านั้น นะครับ อย่างไอตัวการประกาศตัวเลขเนี่ย อ่าไอตัวการประกาศตัวเลขเนี่ยแม้แต่คนที่ประกาศเองเขาก็ยังไม่รู้เลยนะครับจนถึงเวลาที่ ข่าวจะออกเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณทำได้แค่ระวังนะครับทำได้แค่ระวังและก็คาดการณ์ ในระยะยาวนะครับ เราจะไม่สามารถไปคาดเดาพวกนี้ได้เนาะแต่ไอสิ่งที่เราจะมาโฟกัสวันนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องของ ปัจจัยทางเทคนิคอ่าปัจจัยทางเทคนิคก็คือไอเรื่องการวิเคราะห์กราฟนี่แหละ เขาจะเรียกปัจจัยทางเทคนิคทั้งหมดนะครับ ปัจจัยทางเทคนิค คืออะไรนะครับปัจจัยทางเทคนิค คือปัจจัยที่ทำให้กราฟเคลื่อนที่นอกเหนือจากปัจจัยพื้นฐานนั่นแหละ นะครับมันจะมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างล่ะ ก็พฤติกรรมของราคาครับ รูปแบบการเคลื่อนที่ของกราฟแนวรับแนวต้านพวกนี้นะครับจะเป็นปัจจัยทางเทคนิคทั้งหมดซึ่งไอ้เรื่องที่จะมาพูดวันนี้นะครับก็คือเรื่องของปัจจัยทางเทคนิคนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้ มันมีอะไรบ้างเนี่ยมาดูกัน กราฟรูปแบบต่างๆในตลาด Forex นะครับต้องเข้าใจกราฟก่อนนะ กราฟนะครับกราฟคืออะไรอธิบายง่ายๆกราฟคือราคาในอดีตที่เอามาพลอตในรูปแบบของกราฟ ถ้าใครเคยเรียนกราฟตอนป สี่ ก็น่าจะทราบนะครับเป็นราคา ที่เคลื่อนที่ในอดีตแล้วก็มาพลอตเป็นกราฟนั่นแหละง่ายๆ ทุกวันนี้มีเทคโนโลยีนะครับเขาพลอตกราฟออนไลน์มาให้คุณรู้ไหมว่า สมัยก่อนเนี่ย ตลาดหุ้นหรือตลาดอะไรพวกนี้มันมีมานานแล้วนะครับมันมีมานานมากๆในการพลอตกราฟก่อนที่จะมีเทคโนโลยีเนี่ยเขาไปซื้อกระดาษกราฟมาพลอตนะเหมือนที่เราทำกันตอนที่เราเรียนเด็กๆนั่นแหละ นะครับซึ่งมันค่อนข้างยุ่งยากนะสมัยก่อนอ่ะ ทีเนี้ย กราฟเนี่ย มันมี กี่รูปแบบนะครับ เอารูปแบบแรกก่อน กราฟเส้น กราฟเส้นก็ง่ายๆนะครับ ก็ตีเป็นเส้นๆตีเป็นเส้นๆหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้แต่จริงๆผมจะบอกว่ามันมีประโยชน์นะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณจะเห็นแนวรับแนวต้านง่ายไม่ลายตา เช่นตรงนี้คือแนวต้านนะครับ กราฟเส้นจะมีประโยชน์ในการมองแนวรับแนวต้านนะครับ อ่า แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ต่อมานะครับ กราฟแท่งหรือว่า bar chart ซับซ้อนขึ้นมากว่ากราฟเส้นนิดนึง ก็คือจะมีเรื่องของราคาเปิดราคาปิด จริงๆ กราฟแท่งเนี่ย มันจะเหมือน candlestick เลย รูปแบบเหมือนแท่งเทียน แต่ว่าจะดูยากกว่าแท่งเทียน ตัวเนี้ยเราแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ อ่า แต่ที่เราจะได้ใช้จริงๆนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ กราฟแท่งเทียน อ่า หรือ candlestick นั่นเอง กราฟแท่งเทียนทำไมต้องใช้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะให้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ ให้ข้อมูลที่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราคาเปิดนะครับ ราคาเปิด ราคาปิด ราคาสูงสุด ต่ำสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับเรานะครับ เหมาะกับการวิเคราะห์เรื่องของเทคนิคนะครับโอเค เข้าใจเรื่องกราฟแล้วอ่ะพูดเรื่อง time frame นิดนึง time frame นะครับ คืออะไร หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะ time frame คือแผนภาพที่ถูกตัดแบ่งตามระยะเวลานะครับ ตามการเคลื่อนที่ของราคา ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ time frame เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณเลือก time frame เอช วัน เนี่ย อ่ะ ย้อนกลับมา ไอ้แท่งเทียนหนึ่งแท่งตรงเนี้ย มันใช้เวลาเคลื่อนที่หนึ่งชั่วโมง อ่า แท่งเทียนหนึ่งแท่งตัวเนี้ยใช้เวลาเคลื่อนที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าคุณปรับเป็น เอช โฟร์ แท่งเทียนหนึ่งแท่งก็จะใช้เวลาเคลื่อนที่สี่ชั่วโมง อ่า เมื่อคุณปรับ time frame นะครับ รูปแบบของแท่งเทียนเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ ตามช่วงระยะเวลาที่คุณปรับ จริงๆแล้วมันคือกราฟแบบเดียวกันแค่ทำให้มุมมองเรากว้างขึ้น เพราะว่าจอเรามันมีจำกัดนะครับ เพราะว่าจอเรามันมีจำกัด เอาจริงๆความหมายมันก็คล้ายๆกันกับการซูมเข้าซูมออกกราฟนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมุมมองเรากว้างขึ้นเนี่ย ยิ่งเราปรับ time frame สูงขึ้นเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเราปรับ time frame สูงขึ้นเท่าไหร่ การที่เราจะวิเคราะห์ได้แม่นยำมากขึ้นเนี่ย ก็จะมีเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าใน time frame ต่ำๆเนี่ย สัญญาณรบกวนมันจะค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์เนี่ย คุณควรใช้ time frame ที่สูง เช่น เอช วัน หรือว่า เอช โฟร์ เป็นหลักนะครับ แล้วในส่วนของการเข้าออเดอร์เนี่ย ควรจะไปเข้าในจุดที่ time frame เล็กๆ อย่างเงี้ย จะใช้ในการเข้าออเดอร์ได้นะครับ เช่น เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า ประมาณนี้ อ่ะ โอเคนะครับ เมื่อเข้าใจเรื่องของประเภทของกราฟ และก็เรื่องของ time frame แล้วเนี่ย ผมจะมาพูดถึงเรื่องของแนวโน้มนะ แนวโน้มคือรูปแบบต่างๆในการเคลื่อนที่ของกราฟนั่นแหละ แนวโน้มนะครับ มันคือทิศทางการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับ หลักๆจะแบ่งออกด้วยกันอยู่ สาม อย่าง คือขาขึ้นขาลงและ sideway ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ มาดูกันว่าเป็นยังไง ขาขึ้นนะครับ แนวโน้มขาขึ้น ถ้าคุณมองด้วยตาเปล่า คุณไม่ต้องตีเส้นเลยก็ได้ คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันจากเนี่ยมันถึงเนี่ยมันขยับขึ้นมันก็คือแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง ทำไมผมถึงไม่ได้โฟกัสเรื่องของไอ้ที่เขาเขียนมาตรงนี้ว่า swing high swing low swing high swing low อะไรเนี่ย มันไม่เป๊ะนะครับ จริงๆมันไม่เป๊ะ ถ้าใครเทรดจริงๆแล้วจะทราบดีว่าถ้าเรามาคาตีเส้นหรือว่าคาทฤษฎีที่มันเป๊ะเนี่ย ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป๊ะนะครับ แค่ว่าถ้าจากตรงเนี้ยไปถึงตรงเนี้ยมันขยับขึ้นคุณก็อนุมานได้แล้วว่ามันคือทิศทางขาขึ้นเนาะ อ่า ตรงนี้ความหมายมันคืออะไร ก็หมายความว่ากราฟมันเคลื่อนที่ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราเทรดเราก็จะโฟกัสที่ฝั่ง buy มากกว่าฝั่ง sell เพราะว่ามันมีโอกาสในระยะยาวที่ว่าจะขึ้นไปมากกว่าที่จะลงมานะครับ แค่นั้นเอง ขาลงนะครับ เหมือนกันกับขาขึ้นทุกอย่างแค่ว่ากลับกันเฉยๆกราฟก็ขยับลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ากราฟมันเคลื่อนที่มาในทิศทางขาลงเราก็โฟกัสที่ฝั่ง sell เพราะโอกาสที่จะลงมามันมีมากกว่าขึ้นไปแค่นั้นเองครับ สุดท้ายนะครับ แนวโน้มแบบ sideway กราฟไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนมาไหน sideway นะครับก็กราฟที่ไม่ได้เป็นเทรนนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นใน time frame ใหญ่ๆ เพราะอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณนะครับว่ากราฟมุมมองที่คุณมองอยู่เนี่ยมันจะเป็นทิศทางใดนะครับ เช่น อันเนี้ยในรูปเนี้ยมันเป็น sideway ก็จริง แต่ว่าถ้าคุณมองจากเนี่ยไปจนถึงเนี่ยนี่จากนี่ถึงนี่มันคือทิศทางขาขึ้นถูกไหมครับอ่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะปรับมุมมองเพื่อที่จะเล่นกับมันเนี่ยในมุมมองเล็กหรือมุมมองใหญ่นะครับ จากเนี่ยบนสุดเนี่ยถึงล่างสุดเนี่ยมันคือขาลงถูกไหมอ่ามันขึ้นอยู่กับถ้าเราไปซูมแค่ส่วนเนี้ยเราก็จะเห็นว่ากราฟมันเป็นทิศทางขาลงนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าราคาปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนที่ว่าเราสามารถเข้าทำกำไรได้นะครับ ถ้าเป็น sideway การเข้าทำเข้าทำกำไร sideway เนี่ยจะค่อนข้างง่ายนะครับ ก็แค่ตีกรอบเส้นสองเส้นนะครับ ตีกรอบแนวรับแนวต้าน แล้วก็ sell ที่แนวต้าน buy ที่แนวรับ เอส แอล ก็เหนือเส้นนะครับ ประมาณนี้ในการทำกำไร ทั้งสามแนวโน้มทำกำไรได้หมดนะนะครับ ทั้งสามแนวโน้มทำกำไรได้หมด อ่ะก็จบไปในเรื่องของ แนวโน้ม นะครับของกราฟทีนี้ ผมขอพูดเรื่อง แนวรับแนวต้านก่อนนะครับแนวรับแนวต้านคืออะไร นะครับแนวรับแนวต้านคืออะไร ถ้าคุณไป search ตามอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าแนวรับคือแนวที่ ราคาเคลื่อนที่ลงมาแล้วราคาไม่สามารถผ่านไปได้แล้วก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปในความเป็นจริงอะ ถ้า แบบนั้นอะเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือราคาที่ถ้าคุณมองพฤติกรรมของคนนะ มันคือราคาที่แนวรับเนี่ยคือราคาที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาคิดว่ามันถูกแล้วนะครับ แนวต้านคือราคาที่คนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่ามันแพงแล้ว นะครับ พอคนส่วนใหญ่คิดว่ามันถูกสิ่งที่คนส่วนใหญ่จะทำคืออะไรคือการซื้อถูกไหมครับ อ่า แนวต้านก็เหมือนกัน พอคนส่วนใหญ่คิดว่ามันแพงเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำก็คือการขายเพราะฉะนั้นกราฟมันเลยเคลื่อนที่ กลับทางเมื่อชนแนวรับหรือว่าแนวต้าน นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่าง เอาทองคำก็ได้นะครับทองคำก็ได้ สมมุติว่าทองคำเนี่ยคนทุกคนเนี่ยทราบว่าหนึ่งบาทเนี่ย สองหมื่นห้าพัน เนี่ยคนคิดว่าราคานี้ถูก อ่าคนคิดว่าราคานี้ถูก เมื่อราคามันตกไปถึง สองหมื่นห้าพัน เนี่ยคุณคิดว่าคนส่วนใหญ่จะทำอะไร บายนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะซื้อทองคำมาไว้ เมื่อมีการซื้อนะครับตามกลไกตลาดกราฟมันก็จะพุ่งขึ้น เป็นปกติ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูง่ายๆนี่นะครับคิดซะว่าไอ้ตรงเนี้ยคือทองคำในความเป็นจริงแล้วกัน อันเนี้ย คือ สองหมื่นห้าพัน แล้วกันหนึ่งบาทเนี่ยคือ สองหมื่นห้าพัน ตรงเนี้ยหนึ่งบาทคือ สามหมื่น นะครับ เมื่อกราฟมันตกลงมา ตรงเนี้ย ถึงราคา สองหมื่นห้าพัน เนี่ย ทำไมคนถึงซื้อขึ้นรู้ไหม เพราะว่าในอดีตเนี่ยในอดีตเนี่ยมันเคยตกมาแล้วและมันไม่สามารถลงไปได้ นะครับคนเลยยึดราคาตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นมาตรฐานว่า ไอ้มาตรฐาน สองหมื่นห้าพัน เนี่ยหรือไอ้เส้นตรงเนี้ยมันคือราคาที่ถูกแล้ว นะครับเช่นกันฝั่งบายก็เหมือนกัน อ่า สามหมื่น นะครับสมมุติว่าตรงเนี้ย ทองคำคือ สามหมื่น เมื่อถึงราคาตรงนี้คนที่ถือทองคำไว้เขาก็จะขายออก เมื่อขายออกปุ๊บราคามันก็จะตกลงมานะครับเพราะอะไรเขาถึงขายออกเพราะเขาคิดว่ามันแพงแล้วทำไมเขาถึงคิดว่ามันแพง เพราะว่าราคาในอดีตมันไม่เคยเกิน สามหมื่น ขึ้นไป นะครับนี่คือความหมายของ แนวรับแนวต้าน นะครับนี่คือความหมายของแนวรับแนวต้าน แล้ว ถ้ามันมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเช่น มีกองทุนซื้อทองคำจำนวนมาก อ่ามีกองทุนซื้อทองคำจำนวนมากมันจะกลายเป็นว่าราคา สามหมื่น เนี่ยที่เป็นแนวต้านของมันเนี่ย จะ โดนทำลายขึ้นไปนะครับเพราะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแบบนี้เขาจะเรียกว่าการทำลายแนวรับแนวต้านเนาะ ประมาณนี้นะครับ มันไม่แน่นอนนะครับมันไม่แน่นอนแต่มันก็ใช้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นในการเทรดเนี่ยคุณต้องมีแผนนะครับคือ ที พี เอส แอล โอเค ผมจะสรุปทฤษฎีในการเทรดก่อนวิเคราะห์ให้ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ อย่างแรกให้คุณไปดูข่าวก่อนอ่ะ คุณไปดูข่าวก่อนคุณดูเว็บไซต์ไหนก็ได้นะครับ Forex Factory Investing MyFXBook นะครับดูได้หมดดูข่าวก่อนว่าช่วงเวลาไหนบ้างที่ที่มันมีข่าวเนาะเราก็จะเลี่ยงการเทรดในช่วงเวลานั้น ข้อที่สองนะครับหาแนวโน้มของกราฟก่อน จาก time frame สูงๆเช่น เอช โฟร์ หรือ ดี วัน ให้ไปดูว่ากราฟเนี่ยตอนนี้มันเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลง นะครับ ไปดูว่ามันเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลง ข้อที่สามนะครับ หาแนวรับ หรือแนวต้านของกราฟให้เจอนะครับหาแนวรับหรือว่าแนวต้านของกราฟให้เจอ เพราะว่า ไอตัวแนวรับหรือว่าแนวต้านนี่แหละคือจุดที่เราใช้ในการเข้าออเดอร์นะครับ เมื่อได้จุดในการเข้าออเดอร์แล้วนะครับข้อสุดท้ายนะครับให้เช็คจุดซื้อขายจากแท่งเทียนและแรงซื้อขาย นะครับ เช็คจุดซื้อขายจากแท่งเทียนและแรงซื้อขาย บางทีมันถึงแนวต้านแล้วแต่ว่า แรง buy เนี่ยยังเต็ม steam อยู่คุณก็ไม่ที่ควรไม่ควรที่จะ sell นะครับเพราะมันมีโอกาสสูงที่จะทะลุขึ้นไป ไอการดูรูปแบบของแท่งเทียนเนี่ย ก็มัน มีหลักการอยู่ง่ายๆเลยนะครับที่คุณไม่ต้องไปนั่งท่องจำชื่อ Morning Star Evening Star อะไรพวกนี้มันปวดหัวนะครับเดี๋ยวผมจะบอกในกราฟจริงแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวผมลบอันนี้ก่อนนะเอาทองคำแล้วกัน นะครับหลายคนชอบ ผมก็ชอบ อ่ะถ้าสมมุติว่าผมจะวิเคราะห์ทองคำนะ ในระยะยาวนะครับระยะยาวย้ำว่าระยะยาว ยาวในที่นี้เนี่ยมันคำว่ายาวเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าข้ามวันแล้วคุณจะยาวนะยาวจริงๆเนี่ยคือมันเป็นวีคเป็นเดือนนะครับ อ่ะผมมองทองคำว่าตอนเนี้ย ผมอยากวิเคราะห์ระยะยาวๆเนี่ยผมจะทำไง ผมหาแนวโน้มก่อนอย่างแรก ซูมเข้าไป นี่ เอาสักจาก ตรงนี้มาตรงนี้แล้วกันเนี่ย คุณดูก็รู้นะครับว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้น นะครับดูก็รู้ว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นด้วยดูด้วยตาเปล่าผมจะตีให้ดู เนี่ย เพราะว่ากราฟมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ขาขึ้นก็จริงแต่คุณต้องมองตรงนี้ด้วยว่านี่ โลมันต่ำลงมานะครับ โลมันต่ำลงมาเพราะฉะนั้นคุณต้องตีตรงนี้ด้วย อ่ะตีเป็นเส้นคู่นะครับ อ่ะ ทีนี้ทำไงต่อนะครับตีแนวรับแนวต้านให้ครบ ตีทุกแนวเลยก็ได้นะครับ มันไม่มีผิดมีถูกนะคุณตีตีไปเถอะ นะครับ เดี๋ยวว่า ด้วยประสบการณ์แล้วเนี่ยจะทำให้คุณชำนาญเอง ตีไปนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ นะครับ อ่าทีเนี้ย ถ้ามันเป็นกรณีนี้เนี่ย มันไม่ได้ว่า กราฟเนี่ยมันจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นซะทีเดียวเพราะว่ามันมีโลที่ต่ำลงมาเพราะฉะนั้นคุณต้องพิจารณาแล้วว่า คุณจะทำกำไรในฝั่งไหนถึงจะได้เปรียบนะครับ ในมุมมองของผมตอนนี้เนี่ยกราฟเนี่ยมันยังค่อนข้างลังเลอยู่เพราะฉะนั้นมันน่าจะเคลื่อนที่ในกรอบตรงนี้ นะครับน่าจะเคลื่อนที่ในกรอบตรงนี้ช่วง สองศูนย์ ประมาณสองศูนย์ ตรงนี้นะครับสองศูนย์หนึ่งสี่นะครับ สองศูนย์หนึ่งสี่ไปจนถึงกรอบของสองศูนย์ห้าศูนย์กรอบใหญ่ๆมันจะเคลื่อนที่แบบนี้ นะครับในกรอบใหญ่นะเพราะฉะนั้น เวลาเราเล่นนะครับ เมื่อกราฟเนี่ยมันยังไม่ได้เลือกทางชัดเจนมากเราก็แค่ buy เส้นบนอ่า sell เส้นบน buy เส้นล่างนะครับ เอส แอล ตรงไหน เอส แอล ก็เหนือเส้นคู่ที่เราตีขึ้นไป อ่าสมมุติว่าผม buy หนึ่งสี่เนาะกราฟมันเคลื่อนที่มาชนตรงนี้ผม buy หนึ่งสี่ ผมก็จะไป เอส แอล ที่ประมาณนี้ ต่ำลงตรงนี้ นะครับอันนี้คือกรณีที่เราวิเคราะห์ระยะยาวมากๆนะ เล้งมันจะกว้างมากนะครับเอาไปปรับใช้กับแนวโน้มระยะสั้นได้นะครับ อ่ะซูมลงมาก็จะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้เส้นก็จะลายตาหน่อย นะ ถ้าเป็นแบบนี้จะยังไม่เข้านะครับเพราะว่าราคามันจะอยู่กลางทาง ราคามันจะอยู่กลางทาง นะครับรอมันเคลื่อนที่มาก่อน นะครับ ง่ายๆนะครับในการเทรด นี่ ชนปุ๊บ buy ชนปุ๊บ sell เอส แอล ตรงไหน เอส แอล ตรงนี้ เอส แอล ตรงไหน เอส แอล ตรงนี้ทะลุทำยังไงทะลุก็เล่นแนวถัดไปเพราะว่าเราตีไปหมดแล้วแค่นั้นเอง นะครับ ทะลุก็เล่นแนวถัดไปแผนเดิมนะครับ ยังไงภาพรวมถ้าคุณบริหารพอร์ตได้ดีมันก็เป็นบวกอยู่แล้วเพราะว่าช่วง เอส แอล เรามันสั้นกว่าช่วง ที พี เยอะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักการง่ายๆในการวิเคราะห์นะครับ ในการ วิเคราะห์กราฟด้วย Price Action เนี่ยใครมี หลักการใดอื่นใดเพิ่มเติมหรือว่าจะเสริมเนี่ย ก็สามารถ พูดคุยสอบถามได้นะครับที่คอมเมนต์เนาะ ส่วนใครที่อยากเทรดนะครับอยากเทรด Forex ไม่มีความรู้เนี่ยผมสอนให้ได้ตั้งแต่พื้นฐานนะครับไปจนถึงการวิเคราะห์กราฟแบบนี้แหละ นะครับสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็เดี๋ยวจะแนบ ลิงก์ไว้ที่ใต้ description นี้ นะครับ ก็มาเทรดด้วยกันได้ในห้องนะครับ ก็วันนี้เนี่ย น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆ คลิปหน้าอีกเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ